ทุกคนคือช่วงเนี้ยเนาะแบบคนไข้ก็จะชอบมาแบบเวลาเอ่อขอเลื่อนประจำเดือนนะฮะก็คือแต่ถามว่าพอถามเนี่ยเลื่อนประจำเดือนวันไหนคือต้องการเลื่อนวันนี้เลื่อนพรุ่งนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะบอกคือคือถ้าต้องการเลื่อนเย็นนี้อย่างเงี้ยเลื่อนพรุ่งนี้เช้าอย่างเงี้ยมันจะไม่ทันเพราะว่าในการทานยาเลื่อนประจำเดือนนะฮะจะต้องทานล่วงหน้า สองถึงสาม วันนะฮะ สองถึงสาม วัน ซึ่งยาที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นยาฮอร์โมนนอร์ทิสเตอโรนห้ามิลลิกรัมนะฮะซึ่งในการทานเนี่ยเราทานล่วงหน้า สองถึงสาม วันเนอะเช่นถ้าต้องการเลื่อนเอ่อวันพฤหัสอย่างเงี้ยนะวันจันทร์ก็ให้เริ่มทานได้แล้วนะฮะแล้วก็ทานต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะจันทร์อังคารพุธพฤหัสจนถึงวันที่ต้องการเลื่อนเนอะถ้าต้องการเลื่อนต่อไปเรื่อยๆคือยังมีธุระยังไม่เสร็จธุระนะสมมติว่าทำธุระถึงวันอาทิตย์นะฮะเราก็ทานต่อไปเลยพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะพออาทิตย์ปุ๊บพอหยุดยานะฮะหลังจากเสร็จธุระแล้วหยุดยาแล้วนะ สองถึงสาม วันประจำเดือนก็จะมาปกติเช่นถ้าหยุดวันอาทิตย์นะวันจันทร์อังคารวันพุธนะพุธหรือพฤหัสประจำเดือนก็จะเริ่มมาปกติแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างที่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าต้องการเลื่อนประจำเดือนนะฮะต้องทานล่วงหน้า สองถึงสาม วันและทานต่อไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จธุระพอหยุดยาแล้ว สองถึงสาม วันประจำเดือนก็จะมาปกตินะฮะ